สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวกับกลุ่ม วี ไอ พี ครับผม แนวทางตำลาวกลุ่ม วี ไอ พี ครับกับในชุด สองสำนักครับผม นำเชียร์พารวยก็จะมาเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งคือยังงวดว่างหันครับพี่น้องเนาะแม่แสงจันทร์และก็ พ่อไพบูลย์ครับ งวดนี้ชนตัวไหนครับก็คือเฮ็ดเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพื่อว่าเพิ่นชนกันเลขเพิ่นมาครับพี่น้องเนาะก็จะได้พิจารณาเบิ่งไปนำกันในคลิปนี้ครับผม แนวทางตำลาว กับอีกชุดหนึ่งก็คือ ชุด วี ไอ พี ครับผม ชุดกลุ่ม วี ไอ พี ครับมาแล้วครับพี่น้องครับ แนวทางกลุ่ม วี ไอ พี ครับพี่ประกายเพิ่นส่งมาให้แล้วครับสิบสี่มีนาคมหกสิบแปด ครับไปรับชมรับฟังกัน เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเลขเพิ่นกับบ่หลายคูบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็เพิ่นมีพิเศษให้ครับผมพิเศษให้อีกพร้อมเดี๋ยวไปเบิ่งกันในคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็จะมีแนวทาง ตำลาว แม่แสงจันทร์ปะทะพ่อไพบูลย์ ชนตัวไหนบ้างครับพี่น้องเนาะแล้วก็ ตำลาวกลุ่ม วี ไอ พี ครับผม ครับสำหรับเลขตำลาวร่วมเซียนลงไปแล้วเด้อครับผมคลิปก้อนหนานี้ครับพี่น้องเนาะ ตำลาวรวมเซียนครับ บ่ว่าจะเป็น ชุด เต็มแม่แสงจันทร์แหละครับผมคนภูเขาพี่ประกายอาจารย์ชมพู ครับ ก็ร่วมไปถึงอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีตัวเด่นแม่นๆครับผมหรือว่าเลขชุดหลักร้อยแม่นๆครับอาจารย์คนโคราชพี่ประกายจังซี่ครับผม หรือว่าร่วมไปถึงแนวทางตัวเลข เซียนกระทุ่มแบน ครับอาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะที่พอได้กล่าวถึงก็อีกหลายเซียนอยู่ครับผมครับเอา คลิปนี้ครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกลุ่ม วี ไอ พี ครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมพี่ประกายและก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นให้แนวทางครับผมเนาะสำหรับกลุ่มของเพิ่นแล้วก็ พ่อไพบูลย์แม่แสงจันทร์ครับผม ไปเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งนำกันครับพี่น้องในคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาว สิบสี่มีนาคมหกสิบแปดกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม ตำลาวกลุ่ม วี ไอ พี ครับพี่น้องเนาะ กับสิบสี่มีนาคมหกสิบแปดครับ เพิ่นให้มาวิ่งบนล่างสี่เด้อครับพี่น้อง วิ่งบนล่างสี่ครับ ชุดสองตัว ครับ สองตัวบนล่างมีศูนย์สี่กับเจ็ดสี่ครับผม ศูนย์สี่กับเจ็ดสี่ ชุดสามตัวบน หนึ่งเจ็ดสี่ครับหนึ่งเจ็ดสี่ เอาเพิ่นพิเศษให้เด้อครับผมพิจารณาเบิ่ง ครับศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดนี่คือเลขสี่ตัวเด้อครับผม ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด ครับ สามตัวก็ตัดเลนได้เด้อครับพี่น้องสี่ตัวก็ตัดเลนได้ครับ หรือว่าจะเน้นๆครับพี่น้องเนาะศูนย์สี่ เจ็ดสี่นี่แหละครับผม ตำลาวกลุ่ม วี ไอ พี สิบสี่มีนาคมหกสิบแปดครับ เอา แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านอ่ารอคอยอยู่ครับผม พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ กับแม่แสงจันทร์ครับ นี่ครับ แม่แสงจันทร์เพิ่นกับมีซีอยู่เด้อครับผม มีซีครับ แต่ว่าพอไพบูลย์บ่มีซีครับพี่น้องเนาะครับ ถ้าเบิ่งในชุดเลขของ แม่แสงจันทร์ได้ครับผมนี่ขอเบิ่งแม่แสงจันทร์กับกลุ่ม วี ไอ พี กัน จะเห็นว่าเลขแม่แสงจันทร์นี่จะมี ชนกันครับพี่น้องเนาะ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่งความครับพี่น้องเนาะถ้าตัดเลนสามตัว ครับ คือว่าอยู่ในนี้เลยครับผม ครับอยู่ในชุดนี้เลย ครับถือว่ามา ทิศทางเดียวกันครับผมถ้าซีมาได้ครับพี่น้องเนาะ ครับถ้าสีมาครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเลขพอไพบูลย์นี่จะเป็น บนอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับงวดนี้เพิ่นก็เลยอ่ามั่นใจในเจ็ดกับเก้าได้ครับผม เลขคนว่ามีซีครับผม ครับในส่วนที่ชนกันได้ครับพี่น้องบัดนี้ พ่อไพบูลย์และ แม่แสงจันทร์ ชนกันที่ เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งครับ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งครับพี่น้องเนาะ ชนกันที่เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่ครับ ถ้าเอาในชุดนี้วิ่งกันได้อครับพี่น้องลองวิ่งกันเบิ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับผม ครับ ก็อยู่ในชุดนี้คือกันครับพี่น้องเนาะ เอา พิจารณาเบิ้งครับผม แนวทางเลข อ่าสามสำนักเอาไหมพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ง ครับ เปรียบเทียบเบิ้งครับผม อันนี้ชุด พ่อไพบูลย์กับแม่แสงจันทร์ชนกัน เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็วิ่นให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งครับผม แต่หกคู่ครับพี่น้องเนาะนี่ครับ ในชุดนี้ แล้วก็แม่แสงจันทร์กับมา ชนกับกลุ่ม วี ไอ พี นำครับผม นี่แหละครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแนวทาง ตำลาวในคลิปนี้ครับผม เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวครับชุดพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแม่แสงจันทร์กับพ่อไพบูลย์ อ่าชนกันตัวใดครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็แม่แสงจันทร์ กับเลขกลุ่ม วี ไอ พี ก็ชนกันเด้อครับผมชนกัน ครับ นี่แหละครับผม ที่เด็ดพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภในแนวทางตำลาวงวดวันที่สิบสี่ มีนาคมหกสิบแปดครับ เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับสำหรับ คลิปร่วมเซียนก็ได้ลงไปแล้วครับผม คลิปพ่อไพบูลย์ก็ได้ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ พี่น้องที่ก็คงจะเห็น บทสัมภาษณ์พ่อก็ว่ามั่นใจครับพี่น้องในงวดนี้ ของพ่อจะเป็นเลขบนเด้อครับพี่น้องพ่อไพบูลย์จะเป็นเลขบนครับถ้าล่างก็คือผลพลอยได้ แม่แสงจันทร์หรือว่ากลุ่ม วี พี นี่จะเป็นบนล่างครับพี่น้องเนาะเป็นบนล่างครับนี่แหละครับผม แล้วก็ในส่วนคลิปร่วมเซียนพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะเห็นในคลิปก่อนหน้านี้ครับผมไม่ว่าจะเป็น อาสายเหล็กล่างนะครับผมอีกท่านหนึ่งก็อย่าลืมครับผมหนูน้ำทิพย์ครับพี่น้องเนาะ ครับผมอยู่ในคลิปร่วมเซียนครับ เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน สิบสี่มีนาคมหกสิบแปดตำลาวสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ